สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาเล่นมัมมี่นะครับ มาเล่นหนุกๆนะครับ เข้ามาในเกมแล้ว สำหรับกติกาในการเล่นในห้องนี้นะครับ คือ นี่ผมห้ามเล่น EX นะครับ ทั้งห้องห้ามเล่นเลย แล้วก็อาวุธหนักพวกบอมอะไรนี้ก็ห้ามเล่นนะครับ สำหรับอาวุธอื่นๆเล่นได้หมดเลยนะครับ เล่นได้หมดเลย ยกเว้น EX นะครับ ชิบหายละ ชิบหายละ โอ้ยแก๊งเยอะแถวนี้แก๊งเยอะครับ ผมเน้นอาวุธที่มีกระสุนเยอะๆนะครับ พกก็กระสุนเยอะ อาวุธหลักก็กระสุนเยอะนะครับ ไหนมัมมี่ไหนมัมมี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว ล่าครับผมชอบอยู่เฉยๆครับ ชอบล่า ชอบล่า เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนวะ โอ้ยแม่งกระตุกมากเลยอะ เหมือนว่าปืนนี้จะเพิ่มความแรงในการยิงมัมมี่ด้วยนะครับ อะไรอะไร <laughs> เล่นกับมัมมี่ครับ อะไรถอยไปถอยไป <laughs> โอ้ยยังเหลือด้านบนตัวหนึ่งว่ะ หายละ หายละ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว อย่าเข้ามา อ้าวแม่งโดนหลัง <laughs> อยู่ตรงนี้เยอะผมรู้ เอาแม่งมีตัวเดียว อยู่บนหอแน่เลยอ่ะ อยู่ข้างบนนะเพียบเลย สงสัยรวมแก๊งกันอยู่ ไปไป เอ้ย เยอะจริง เยอะจริง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> โอ้โห ไม่เหลือครับจังหวะนี้ เจอลูกซองครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ฉกพลาดครับ ฉกพลาด ลามแล้ว มัมมี่ลามแล้ว โอ้ย โดนแก๊สแน่ถ้าไป เอาแล้วเว้ย ล่วงไปแล้วตัวนึง มาผมไม่เอาแค่ตัวเดียวครับ อยากได้เยอะๆ ไปลุย ติดเลย เข้าไปสิ เยอะมากเลย เอ้ยลามแล้วเว้ยลามแล้วเว้ยเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวขวางกันดิวะ โหแม่ง โอ้ยขวางกันจังเลยเอ้ยเอ้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย เออได้ตัวหนึ่งก็ยังดี คราวนี้รอบนี้คนชนะนะครับ โอ้ผมร่วงอันดับเลยอะ ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ หาที่แอบครับหาที่แอบ เฮ้ยเสียงอยู่แถวนี้เอ้าตัวฟรีนี่หว่า ตกใจหมดเลย เฮ้ยไม่ฟรีแล้วไอ้เหี้ย มึงหลอกกูใช่ไหมเนี่ยมึงหลอกกูใช่ไหมเนี่ย หนีสิครับ เอาเข้ารูเข้ารู ไปแล้วไปแล้ววิ่ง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  สับตีนรัวๆครับ โอ้โหกระตุกมากครับ เอาเจออีกตัว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว วิ่งแล้วครับ รอยิงแล้วรอยิงแล้วพวก เข้ามาเลย หลบไปไหนวะออกมาเด้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลามอีกแล้วมัมมี่ลามอีกแล้ว เอาแล้วเอาแล้วกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย ไปหากระสุนกันครับ ว้าวเอาปืนนี้ดีกว่าเฮ้ย <laughs> กะเอาปืนซะหน่อย แม่งเอ้ยหวงปืนก็ไม่บอก รอแก๊สพิษหายก่อนนะครับ ไม่งั้นเข้าไปตายชัวร์เปลี่ยนที่อ่ะ อ้าวเหลือแค่3ตัวอยู่บนนี้หมดเลยไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันลงไปแล้ว ตามครับตาม ดักบนดักบน อ้าวเป็นซะแล้วเหลือ1ตัวครับ แอบไหนวะ อยู่นี่ไง เอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เอาโดนเพื่อนแย่งอีก ส่วนมากเขาจะแอบกันในหอเนี่ยผมไม่ไปหรอก ถ้าเป็นนี่เป็นยาวเลย โอ้โหตรงนี้ฟาโล2ตัวเลย อยู่รวมกลุ่มกันไหมครับ เอาตายแล้วโหกะไปแจมซะหน่อย นี่เลย เปลี่ยนที่ดีกว่า เสียวจุงเสียวจุง อย่ามาข้างหลังนะเว้ย ส่องข้างบน ข้างบนมีอะไร โอ้ยเพียบเลย ถอยพวกถอยถอยถอย ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว มันมาแล้วยิงให้มันล่วงยิงให้มันล่วง ล่วงไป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  ล่วงไปดิ ดื้อชิบหาย ล่วงไปดิเออ อยู่เราอยู่กันสองคนด้วยปาตั้งโกช่วยหน่อยดิเอาให้มันล่วงเอาให้มันล่วงเอาให้มันล่วง ล่วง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 เออ ระวังทางขวาไว้ด้วยนะ เสียวเฮ้ย เอามันพวกเอามันเอาให้มันล่วง เฮ้ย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 มันมาแล้วพวก <laughs> ล่วงไปดิล่วงไปดิ ชิบหายพวกศูนย์จะหมดแล้วว่ะ เอาให้มันล่วงเอาให้มันล่วงเออกระสุนอยู่หน้ากล่องหนึ่งครับ กระสุนหมดผมล่วงลงไปเลยผมรู้ตัวว่าผมต้องล่วงลงไป เฮ้ยรอบนี้ผมต้องรอดเว้ย เดี๋ยวขวายังเลย เฮ้ย เฮ้ยมัมมี่เริ่มเยอะแล้ว <laughs> เงียบๆไว้ครับเงียบๆไว้ ข้างล่างข้างล่าง เฮ้ยผมอยู่ข้างบนขึ้นมาเด้ ไอชิบหาย มันมาแล้ว มันมาแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> มาเด้ มาเด้ <laughs> เอาดิพวกเอาดิเอ้ยพวก <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นตอนสุดท้าย เกือบหล่อแล้วเกือบหล่อแล้วโถแม่ง <laughs> เขารวมกลุ่มกันตรงไหนวะผมจะไม่ไป ใครเป็นใครเป็น เฮ้ยข้างบนหอเป็นว่ะ ไม่ไปหรอกเว้ย เฮ้ยเพื่อน โดนซะแล้ว ผมว่าบนหอไม่เหลือแน่เลย ไปแล้วหาที่แอบแล้ว ให้มันร่วงก่อน หาที่แอบดีๆ แหม่ไปทางไหนก็มีแต่มัมมี่เว้ย โอ้โหย เอ้ยเฮ้ยมาไงวะเนี่ย ถอยไปถอยไป ไปทางโน้นไปไป ไปทางไหนวะ มาทางนี้ เดี๋ยวละ เนียนครับเนียน โอ้ย เหมือนว่ามันจะเห็นนะเห็นไหมวะ เฮ้ยไม่เห็นเลยไปทางโน้น เนียนไว้เนียนเนียนเข้าไว้ ไอ้ชิบหาย หาที่แอบดีกว่าเฮ้ยมันมาแล้ว เข้ามาเข้ามา โอ้ยสองตัวเลยสองตัวเลยเลยไม่ไหวบ้าง ไม่ไหวบ้างโอ้โหเยอะเยอะอ้า อย่า เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว โถ่ อยู่ไหนกันอีกอะบนหอหรือเปล่า บนหอครับอยู่บนหอ เข้าไปดิเข้าไปเข้าไปวิ่งเข้าไป เอ้ยเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วเอ้ย <laughs> เจอกันดิ เข้าไปเข้าไป เข้าไปเร็ว เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว เข้าไปเออ ไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆอย่าหยุด อย่าหยุด เฮ้ยจะขวางทำไมเนี่ย เข้าทางนี้ดีว่า เฮ้าเฮ้าเฮ้ามันลงไปหมดแล้วอะ ไปทางนี้ครับ จ๊ะเอ๋ อยู่ไหนอีกตัว โอ้มันจะชนะเลยอะ เปลี่ยนปืนบ้างดีกว่าปืนนี้ เอาปืนนี้มั่งปืนนี้กระสุนเยอะ เฮ้ยเฮ้ย ไปอะไรมันทำอะไรวะ เดี๋ยวล่อมัมมี่มาหน่อย เฮ้ย ทำตกใจเดี๋ยววะ เดี๋ยวนะเนี่ย อยู่บนหอกันแน่เลย มาแล้วตัวนึง ล่วงไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยยังเหลือตัว โถมไป เห็นดีครับเห็นดีครับ อยู่ทำไมเฮ้ยเฮ้ยมึงหนีอะไรมา <laughs> บอกกูด้วยดิ บนหอมีไหม บนหอมีไหม มีไหมไม่รู้ เหมือนว่าจะมีนะ นิ่งนิ่งหรือเปล่า นิ่งนะอย่าขยับนะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยรอดชีวิตอยู่3 คนแล้วตอนเนี้ย <laughs> เฮ้ยเออยังมีคนตามมายังดี มาแล้วมีคนตามไม่ใช่คนมัมมี่ <laughs> เฮ้ยเหลือ2คนแล้วเหลือเรา2คนแล้วช่วยกันยิงอยู่ดิไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยไม่ช่วยกันเลย โอ้โหทิ้งกันเลยอะ ช่วยกันยิงก่อนโอ้ยเฮ้ยมีปืนเด็ดอยู่ตรงหน้าเราเว้ย ไม่เอาไม่เอาไม่อยากถืออาวุธหนักๆครับ ชิบหายละชิบหายละ วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยเฮ้ย โถ สะดุ้งเลย อยู่ไหนคนในโรงหรือเปล่า เรียบร้อยครับมันไม่ชนะ ปืนนี้85นัดนะครับแต่ว่าหนักไปหน่อยนะครับ เคลื่อนที่ไม่ค่อยได้ไวปืนเดิมแหละผมว่าเปลี่ยนศูนย์ไวได้ ไปคราวนี้หาแก๊งบ้างเฮ้ย นายเราให้ปืนเว้ยเอาไหม เอามึงก็เป็นเหรอไม่บอก กดจีครับวิ่งไว เอ้ย ตามหลังมันไปมันไม่เห็นจวกหลังเลย <laughs> จวกหลัง ตามครับตาม ติดอะไรหา อ๋อเฮ้ยเอาตัวฟรีกันจั่วไปเลยยังเหลือตัว ด้านบนนั้น2เห็นตรงนี้ตัวนึงนะอ๋อเป็นเหรอ เอา ของก่อน เอ้าจะขวางทำไมเนี่ยโหลูกซองเลยถอยถอยถอย เสียเปรียบครับ ใครบอกว่าจะถอยง่ายๆวะ ฮะ ถอยก็ได้ หมดอีกแล้วหาที่ซ่อนดีกว่ารอบนี้มีตัวฟรีคนหนึ่งอะ ถือปืนไฟซะด้วย อ้าวฮิตเลอร์ฮิตเลอร์เฮ้ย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  อย่าทำอย่างนี้ไม่ดีไม่ดี ไม่ดีนะไม่ดี อยู่นะครับจังหวะนี้ อย่าตามมานะบอกอย่าตามมาไง เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อย ไม่ช่วยกูเลย อย่าตามไงมันเหนื่อย เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ไปวิ่งขึ้นไป กูลงข้างล่าง เอ้ยมึงยังตามกูมาอีกเหรอเอ้ยโอ้โห เจอสองตัวดักหน้าดักหลัง จะรอดได้ไงเนี่ย ข้างบนมี4ตัว ไม่พ้นหรอกตัวเนี้ยไม่พ้นหรอก เอ้ยจะเอามีดจ้วกเหรอ ยากว่ะ ไปเอาตรงนู้นดีกว่า เอ้าเป็นหมดแล้ว รอข้างล่างรอข้างล่าง รอข้างล่างเต้นรอเต้นรอ ร่วงมารอรับอยู่ มา รอโดดลงมาโดดลงมาโดดลงมา โดดลงมา รอรับอยู่ โดดลงมา เร็วเร็ว เฮ้ยพวกโดดลงมาเร็ว เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยร่วงลงมา เออกูรอตั้งนาน ว้าวเราอยู่บนหอเว้ย อยู่บนหอนี่นะอย่านะอย่าเป็นมัมมี่นะมึงเป็นหรือเปล่าเนี่ยวิ่งหากูงี้เนี่ย ไม่เอานะไม่เอาไม่เอา ไม่เอา กูไม่ได้เป็น เสียวเสียว นี่ไงนี่ไงตัวเป็น ยิงให้มันร่วงอยู่วะ ร่วงให้มันร่วง ร่วง มันไม่ยอมร่วง ร่วงดิ ไม่ร่วงกูหนีนะ มันมาแล้ว อ้ายวิ่งไว้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุกช่วยชีวิต เฮ้ย อ้า แม่งเป็นไวชิบหายเลยเรา โดนจ้วกแน่จังหวะเนี้ยโดนจ้วกแน่ไม่พ้นหรอก จ้วกเลย ข้างล่าง เอ้ย <laughs> ไม่โดนวะ ไปไหนไปไหน ไปไหนวะ โดนแล้ว หาที่แอบเว้ยหาที่แอบ เอาไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีไปไหนเฮ้ย มีดเปียมีดเปียจิ้มเหรอ โดนหรอก เอ้าลงมาอีกตัวตามเสียบตามสิจวกจวกเลย ถอยถอย อยู่ไหนอีก โอเคมีแก๊งเยอะท่าทางจะรอดนะเนี่ยตาเนี้ย รอมัมมี่เลยครับ ซองอ่ะไม่เอา มาแล้วเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ระเบิดไปก่อน วิ่งสิครับวิ่งสิครับ เฮ้ยไม่เอาเอ้า โดนแย่งปืนเลยอ่ะ เอาปืนนี้ก็ได้หนีได้เหมือนกัน เอาแล้วเอาแล้วไอ้นี่เป็นแล้วไอ้นี่เป็นแล้วไอ้นี่เป็นแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย มันมาแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อย มึงเอาปืนกูไปใช่ไหม หวงของเว้ย ไหนลงไปแล้วลงไปไหนละ ทางนู้นทางนู้นเฮ้ยลงไปดิ ไปไหนแล้ววะ อ้าวอยู่เดียวๆอย่างนี้ อยู่เดียวๆอย่างนี้ จวกหน้าให้เดี๋ยวเอาลงมาแล้วเว้ย ลงมาแล้วเว้ยเฮ้ย มีดฟันนะครับ เหลือคนนึงครับ รอดอีกแล้วรอดอีกแล้วไปไหนจวกเข้าไปเลย เข้าไปจวกเลยพวก เข้าไปจวกเลย เข้าไปจวกสิ เร็วเร็วเข้าไปจวก อ้าว เรียบร้อย เฮ้ยแก๊งเราเยอะเว้ยอย่าไปกลัวมัน แล้วเก็บเสียงแม่งไม่แม่นเลยวะ โอ้ยสองตัวผมว่าผมไม่รอด วิ่งดีวะ <laughs> วิ่งดีวะ ไปแล้ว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 อย่าตามมันนะเว้ย ไม่มีนะไม่มีตามนะ วิ่งแล้วครับ เปลี่ยนลูกก่อนเปลี่ยนลูกก่อน เฮ้ยแอบ แอบเว้ยแอบ แอบแอบแอบ เงียบไว้เงียบไว้ อย่าบอกใครนะเว้ย ว่าผมอยู่นี่ ดูจากปลายตีนครับมันมารีบยิงเลย85ลูกจะไหวไหมเนี่ย มันมาแล้วไม่เห็นวิ่งออกไป เฮ้ยรอดรอด เดี๋ยวไว้นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้ รอดอยู่3ครับ เฮ้ยเสียงมาแล้ววะ เสียงตีนมาแล้ววะ มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วเดินผ่านไป เยี่ยม สงสัยเนียนด้วยตรงนี้ เหลือ2มันมาแล้วมันมาแล้วว้าวิ่งสิวิ่งสิอยู่ทำไม มันเห็นแล้วล่ะโอ้ยเจออีกตัวโอ้อุตส่าห์รอดตัวหนึ่งได้แล้วอะ สุดท้ายก็แพ้นะครับ โอเคมาร่วมสนุกกันแค่นี้เนาะขอบคุณมากครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.